คนไหนคะสมาชิกใหม่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้ก็ประมาณ พี่ยังไม่ได้นับเลยเนี่ยว่ากี่เดือนแล้วเนี่ย <laughs> จริงๆตอบไม่ถูกเลยก็น่าจะเดือนกว่าๆแล้วล่ะเขาเริ่มเมื่อวานนี้คุณย่าเพิ่งมาคุยว่าแบบจะโกนผมไฟไหมเพราะก็ต้องครบสามเดือนใช่ไหมก็กำลังคุยกันอยู่ว่า เราจะโกนแบบไหนนะอะไรอย่างเงี้ยจะโกนแบบจะนิมนต์มาหรือเราจะไปหรือจะ โอ้โหทุกอย่างโลกมัน มันมีสิ่งใหม่เกิดขึ้นหมดเลยอ่ะมันก็มันก็กำลังงงกันอยู่ว่า
ค่ะ
new normal ของการโกนผมไฟจะเป็นยังไง เอาจริงๆแต่เขาเขาอยากทำไงเขาแบบ
อืม
เราต้องอุ้มไปหรือจะนิมนต์มาแล้วนิมนต์มาหนึ่งหรือนิมนต์มาสี่หรือนิมนต์มาเจ็ดหรือนิมนต์มาเก้าหรือนิมนต์มา เท่าไหร่แล้วจะถวายเพลไหมแล้วจะกินกันได้เหรอหรือต้องถวายปิ่นโตแล้วให้ท่านเอาปิ่นโตกลับไปฉันที่วัดคือ
เป็นเรื่องใหญ่เลยนะพี่อาร์ต
งงเหมือนทำทุกอย่างไม่เป็นเหมือนทุกอย่างแบบเหมือนพิธีรีตองที่เคยมีคือรื้อแล้วเริ่มใหม่หมดแล้วก็ต้อง
เออ เออ
เนี่ยวันนี้แหละน่าจะเป็นวันที่เราโทรไปถามอยู่ว่า
อืม
สะดวกแบบไหน
อืมเดี๋ยววันนี้คงคงลงตัวนะว่าจะจะต้องเป็นเป็นแบบไหน
งง ไม่รู้ไม่รู้อาจจะรำวงอีกพักหนึ่ง
พอมีสองคนแล้วสนุกสนานขึ้นกว่าเดิมไหมครับพี่พี่อั๋น
<laughs>
ไอความสนุกมันยังไม่เกิดขึ้นหรอกเพราะว่าน้องเขายังไม่ขยับตัวเลย
อืม
น้องเขายังแบบเงียบๆแต่ว่าถ้าถ้าโชคดีก็คือ เรียบร้อยมากเลยอ่ะเป็นเด็กเรียบร้อยมากที่สุด
เลี้ยงง่ายใช่ไหมครับพี่อาร์ต เออ
ที่สุดเลยอ่ะ
ถามคุณพ่อเหมือนใครก่อน
คือ อะไรนะ
เหมือนใคร
ไม่รู้อะแต่พี่จ๋าบอกเหมือนพี่แต่ว่าไม่เหมือนน้องพอพี่ณวันนี้นะณวันนี้นะแต่เด็กเขาหน้าเปลี่ยนเรื่อยๆแต่พี่รู้สึกว่าแบบเอามาเทียบกันมันเป็นคนละทรงเนี่ย
อืม
น้องพอเขาจะตากลมโตนี่ตาแบบยาวๆหน่อยพี่รู้สึกว่ามันคนละหน้า
อืม
รู้สึกแบบนั้นนะแต่ตั้งแต่กลับบ้านมาจะเกือบเกือบสองเดือนประมาณนี้ เขาไม่เคยร้องไห้เกินห้าวินาที
อืม
เข้าใจป่ะเขาร้องไห้เพื่อเรียกเท่านั้นเองว่าเฮ้ฉันอยู่นี่ฉันเมื่อยฉันร้อนฉันไม่สบายฉันปูปูฉันปีปีเปลี่ยนผ้าอ้อมเปลี่ยนแล้วพอเราเดินไปถึงแล้วก็แตะเขาว่ามาแล้วเหมือนเขาเรียกอ่ะเขาก็หยุดแล้วเขาก็นอนมองนอนมองหน้าเราเฉยๆอย่างเงี้ย
อืม
พวกพี่ยังแบบดูสิดูเขาทำหน้าสุขุมอีกแล้ว <laughs> แล้วก็ก็เปลี่ยนเปลี่ยนผ้าอ้อมแผ่ทุกอย่างออกมาเงี้ยเขาก็นั่งเฉยๆอย่างเงี้ย แต่แต่หน้าตาไม่ได้ดุนะหน้าตาแบบอารมณ์ดีแต่ไม่ ไม่อิไม่แอะไม่ เลี้ยงง่ายสุดๆเลยอ่ะ
อะไรที่ต่างจากน้องพอแบบ
น้องพอลิศเยอะน้องพอลิศเยอะ
อย่างชัดเจน จริงเหรอ
อ่ะคือคือคือไม่ได้ถึงกับเป็นเด็กที่แบบร้องไห้ตลอดเวลาน่ารำคาญโคลิกหรืออะไรแบบนี้ไม่ใช่นะแต่ว่าถ้าเทียบ
อืม
อิทธิฤทธิ์น่ะก็ดูดูดูคนละแนวนะ
อืม
แต่ไม่รู้โตขึ้นเป็นไงนะพี่จะเน้นมากเพราะพี่ว่าโตขึ้นก็อาจจะเปลี่ยนแต่น้องพอตอนนี้ก็
อืม น้องพอเขาแบบเอ็นดูเอ็นดูน้องไหมคะหรือแบบ
ลิงโดยแท้ โหสุดๆเลย
เออยังไงคะ
สิ่งที่พี่ปลาบปลื้มใจมากพี่ว่าเขารักน้อง
อืม
ซึ่งเป็นเรื่องที่เรากังวลมาก
อืม
แต่อาจจะเพราะเรากังวลว่าไม่ถึงกับกังวลมากเป็นเรื่องที่เรา ใส่ใจมาก กับกับมุมนี้ว่าเขาจะเป็นไงบ้างเพราะเรารู้สึกว่าเขาเป็นศูนย์กลางของความ รัก หนักมากของของบ้านพี่ครอบครัวพี่ของ ของแบบอ่ะของของแฟนคลับเขาด้วยของเพื่อนๆทุกอย่างเนี่ยคือเขาเป็น center แล้วเขาก็เขาอาจจะไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมเขาเดินไปแล้วคนเรียกเขาตลอดทางน้องพอน้องพอน้องพออย่างเงี้ยเขาเดินไปเขาก็ได้ของเล่นได้ขนมซึ่งพี่แบบ นี่มันคือสิ่งผิดปกติที่เขาเติบโตมาแบบนี้อย่างเงี้ย แล้ววันที่อยู่ดี ความสนใจมันเปลี่ยนไปที่อย่างน้อยในบ้านไปที่น้องพีทเงี้ยเขาจะรู้สึกไหมเราก็เลยกังวลแต่ปรากฏว่าไม่เป็นนะแสดงว่าพวกพี่รับมือดีเราก็แอบคิดและอีกอันหนึ่งก็คือเขาก็โตด้วย
เออ อือฮึ
เขาก็แบบ เขาดูเขาดูเป็นพี่อ่ะเข้าใจป่ะเขาดู
อืม
ตั้งใจมาห่มผ้าห่มมายืนเกาะดูแล้วก็แบบแล้วก็พูดว่าน่ารักจังเงี้ย
เออ
แล้วก็หอมแก้มตลอดเวลาจูบตลอดเวลาโดยที่ไม่ต้องบอกเลยหอมหอมแล้วหอมอีกเหมือนเขา เหมือนเขาก็เอ็นดูแต่ว่าเขาเป็นคนที่ อย่างเวลาพี่เปิดรูปให้ดูหรือเห็นน้องหมาเห็นอะไรเงี้ยเขาจะแบบ เขาจะบอกว่าอันนี้น่ารักอันนี้น่ารักจังอันนี้น่ารักจังนี่สงสารจังเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยเห็นว่าเขามีมุมนี้อยู่แล้วอ่ะพอเห็นเด็กเขาเขาเขาก็น่าจะต้องรู้สึกว่าน่ารักจังแต่พี่ไม่รู้ว่าเขา ลึกซึ้งขนาดไหนแต่อย่างน้อย พี่ยังไม่เห็นความแบบ ความแบบ ความรู้สึก
ใช่
เอออิจฉาน้องหรืออะไรเงี้ยอย่างแต่พวกพี่ก็ไม่เพราะเพราะน้องพี่นอนตลอดเวลา
เออ
มันก็เลยมันก็เลยไม่ค่อยเห็นว่าเราถูกแย่งเวลาไปเท่าไหร่เขาก็คงไม่รู้สึกแต่เราก็ไม่ได้ทำให้เขารู้สึก
เรื่องนี้ก็คือทำเรื่องนี้ก็คือทำให้คุณพ่อคุณแม่ใจชื้นไปเลยเนาะ
สบายใจฮะแต่พี่เข้าบ้านปุ๊บพี่กอดเขาก่อนเลยน้องพออยู่ไหนน้องพออยู่ตั้งด้วยความตั้งใจมากอดก่อนที่มากอดก่อนคือ
อ่า อ่า
ให้แล้วก็อยู่กับเขาพักหนึ่งแล้วถึงไปแล้วน้องพีทอยู่ไหนน้องพอพาไปหน่อยสิ
อืม
พี่ก็จะเป็นแบบนี้อืม
อืมคนโฟกัสว่าโอ๊ยของขวัญรับขวัญหลานจากปู่ย่าตายายน่าจะแบบอืมยิ่งใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ไม่นะจ๊ะอันนี้ก็ new normal เหมือนกัน
นี่เนาะเหมือนกันเหรอ
ก็ต่างอ่ะพี่ว่าแบบ พี่ว่ามันต่างหมดเลยอ่ะเอาเอาณตอนนี้จัดงานอะไรเราก็ไม่ค่อยเชิญแขก
อืม อืม
เราพูดตรงๆพอไม่เชิญแขก เราก็ไม่ต้องให้ของขวัญ
อ๋อ
เข้าใจป่ะ คือไม่ได้บอกเฮ้ยคนนี้แต่งงานอุตส่าห์ส่งของขวัญไปให้เขาอย่างเงี้ยคือถ้าเป็นคนสนิทเราจะทำแต่ถ้าไม่ได้สนิทมากเราก็ เออไม่เป็นไรหรอกกันเพราะมันเจอกันน้อยมันก็มีโอกาสติดต่อสื่อสารกันน้อยอะไรแบบนี้ด้วย
แต่ก็ให้แบบสมน้ำสมเนื้อใช่ไหมคะ ให้ไหม
อืมพี่ก็ไม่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 ได้มีอะไรเป็นแบบเป็นชิ้นเป็นอันนะเราไม่ได้นึกถึงตรงนั้นเลยอะไรเงี้ย
อ่าไม่ อ่าอ่าอ่า
เฉพาะคนสนิทมากๆที่แบบมีแบบ ญาติเงี้ยอ่ะส่งทองรับขวัญมาให้อย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเทียบบรรยากาศคนละเรื่องกับตอนน้องพอเลยอะตอนน้องพอนี่โอ้โหพี่ว่าคนมาลงมาเป็นร้อยอะ เยอะมากเลยแต่ว่าครั้งเนี้ยพี่ว่าคือคือไม่ได้แปลว่าเขาไม่ได้จะมานะแต่ว่าเราก็รู้สึกว่ามันไม่ควรมาแล้วโรงพยาบาลก็ขอว่าไม่ให้มาขนาดครอบครัวเขายังไม่อยากให้มาเลย
อ่ะอย่างล่าสุดพี่อั๋นก็ให้ของขวัญกับอืมภรรยาสุดที่รักด้วยใช่ไหมคะของขวัญเป็น
เป็น
เซอร์ไพรส์
มันมันจริงๆก็ไม่เชิงวันคือเพิ่งผ่านวันเกิดพี่จ๋า
อ่า
แต่พี่ให้ของขวัญเขาไปตั้งแต่กลางปีแล้ว
อ่า
ก็ ก็ให้กระเป๋าธรรมดาก็ไม่ได้คิดอะไรจะแฟนซีแล้วก็ ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจจะเซอร์ไพรส์ว่าคิดว่าชอบอันนี้ก็ซื้อให้แค่นั้นเอง
ราคากี่หลักคะ
ตามสมควรตามสมควรกระเป๋าหลุยส์วิตตองใบหนึ่งก็เป็นรุ่นแบบอ่ะรุ่นพิเศษต้องสั่งล่วงหน้าปีครึ่งอ่ะบอกก็ดูพิเศษแล้วก็อ่ะอ่ะสั่งสั่งไปแล้วเราก็ให้เขาอ่ะก็เป็นเซอร์ไพรส์แหละแล้วเซอร์ไพรส์ก็คือพอมันมาแล้วพี่ขี้เกียจเก็บเข้าใจป่ะพี่ก็เลยให้เลยพี่ก็บอกว่าไม่รอวันนะให้เลยนะเผื่อเผื่อกำไรใช้ก่อนเงี้ยเขาก็
<laughs> ตามสมควร อ่า อืม
เอาไปขายต่อแล้วจ้ะ
<laughs> จริงเหรอ
เดี๋ยวนะ
จริงเหรอพี่อาร์ตอันนี้เรื่องจริงเหรอ
จริงๆนี่คือเรื่องจริงไปขายต่อเรียบร้อยแล้วแต่เขาบอกพี่นะเขาบอกว่า
เอานึกว่า
เธอ ฉันไปขายต่อนะฉันได้กำไรด้วยอย่างเงี้ยเขาบอกเออตามสบายเพราะพี่ถือว่าพี่ให้เขาแล้ว
มันได้กำไร <laughs> อ่าอ่าอ่า
แล้วเขาก็ชอบไปแล้วเข้าใจปะ
อืม
ชอบแล้วกำไรแล้วไม่รู้พี่นึกถึงตัวพี่เองพี่ก็มีของที่พี่เอาไปขายต่อ แล้วก็ ไม่ได้แบบไม่รัก การให้นั้นได้สำเร็จแล้ว
อ่า
อืม
ความสุขได้บังเกิดความประทับใจความตั้งใจสำเร็จแล้วก็จบแค่นั้น
ไม่ซีเรียสเรื่องนี้เนาะ
ไม่ซีเรียสแก่แล้วไม่คิดเลยเยอะก็เลย happy ค่ะ
อ่ะเข้าประเด็นเลยครับพี่
ประเด็นหนึ่งครับพี่อ่านครับ
อันนี้เข้ามีเข้าประเด็นเลยเหรอ
พี่อ่าน <laughs> ล่าสุดกับอ่าเรื่องพรหมหนึ่งจักรวาลเนาะที่พี่พี่อ่าน
กับโพสต์
อ๋อ
ออกมาแสดงความคิดเห็นค่ะเรื่องนี้
ครับ อือหือ
อ่ะยังไงในมุมมองของพี่อ่านมองเรื่อง
ในมุมพี่อ่านนะ
อ๋อ
นี้ยังไงบ้างคะพี่คะ
พี่ พี่อ่านเขามองว่ามันเป็น มันเป็นประเด็นที่น่าพูดถึงในสังคมนะฮะเพียงแต่ว่ามันไม่น่าพูดถึงในเชิงดราม่าหรือขยี้กันที่ตัวบุคคล ในตอนแรกเราอาจต้องดูก่อน เอ่อวิเคราะห์กันลงไปตอนคำถามแรกที่เกิดขึ้นตอนที่ในกลุ่มข่าวที่พี่อั๋นอยู่ด้วย ตอนที่เราทำรายการมันต้องมีกลุ่มแล้วส่งเข้ามาคำถามแรกคือพี่บอกว่า เรากำลังยุ่งกับเรื่องส่วนตัวชาวบ้านจน เคยชินเกินไปหรือเปล่านี่คือพี่ถามพวกเรากันเองรวมถึงถามตัวเองด้วยจนมันอาจจะไม่ไม่ผิดปกติหรือเปล่าเรา เรายุ่งกันเกินไปเองหรือเปล่าวะเงี้ย แล้วทีมงานก็บอกว่าพี่อั๋น ดูก่อน อ่ะพี่ก็ดู พอพี่ดูพี่ก็กลับมาตอบว่าอืมมีประเด็น
อืม
อ่ะเพราะฉะนั้นเหมือนกับที่พี่ตอบพี่ไม่ได้รู้สึกว่ามันไม่มีประเด็น
ครับ
อ่าเจตนาหรือไม่เจตนาใดๆแล้วแต่คนจะตีความเพราะมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวแต่โดยส่วนตัวพี่อั๋นเชื่อว่าเจตนาบริสุทธิ์
อืม
ไม่รู้นะพี่พี่พี่อันนี้คือเรื่องส่วนตัวเลยพี่รู้สึกแบบนั้นแต่พี่รู้สึกว่าเป็นโอกาสดีแล้วล่ะที่เราได้คุยเรื่องนี้กันในสังคม แล้วก็พี่ก็เห็นความความเมามันในการวิพากษ์วิจารณ์เกินเหตุ ซึ่งไม่เกิดประโยชน์ตรงนั้น เช่นเหมือนจะต้องด่าให้มีคนเจ็บปวดต้องออกจากวงการต้องออกจากรายการให้มันหมดอนาคตกันไปพี่รู้สึกว่า อันนั้นบ้าละสำหรับพี่พี่คิดว่าผิดประเด็นพี่ก็เลยออกมาพูดว่าเออจริงๆมันเป็นเรื่องดีที่เราได้คุยกันเรื่องนี้เพราะว่าบางคนคิดไม่ถึง หรือตลอดเวลาที่ตอนที่ดูอ่ะพี่ก็จะดูไปว่า เขาไม่คิด แต่ลูกคิดหรือเปล่า
อืม
ลูกอึดอัดหรือเปล่า แต่ไม่กล้าพูดหรือเปล่าอะไรคือเราก็จะพูดไปแล้วเราก็จะใส่ ใส่มโนไปเองเข้าใจป่ะเราก็คิดเองอะว่าแบบดูเหมือนว่าเขาจะอึดอัดเหมือนกันเนอะซึ่งจริงๆอาจจะไม่ก็ได้นะพี่แค่รู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะ เราคุยเรื่องนี้ในเชิงให้การศึกษาไปพร้อมๆกันกับความเข้าใจในสังคมดีไหมโดยที่ถ้าเราจะคุยกันเรื่องนี้ต่อ ไม่ต้องพูดถึงชื่อคนและไม่ต้องพูดถึงตัวบุคคลแล้วก็ได้แค่นั้นเอง พี่ว่ามันมันเป็นเรื่องที่น่าคุยและย้อนกลับไปตัวพี่อั๋นเองอ่ะเคย เคยถ่ายรูปน้องพอแบบโปโปอ่ะ
ค่ะ
วิ่งเล่นแบบไปยืนเขย่าเล่นอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็โหมันน่ารักจังเลยแล้วพี่ก็แบบอ่ะแซวมันมันก็หัวเราะตลกพี่รู้สึกว่ามันเป็น
อ่า
moment น่ารักมากพี่ก็ถ่ายรูปเก็บแล้วพี่โพสต์ โพสต์ไปแล้วด้วยนะ
ค่ะ
แล้วซินดี้ซินดี้สิริญญาโทรมาหาพี่ ซึ่งจริงๆพี่อั๋นกับซินดี้สนิทกันพอสมควรแต่ไม่เคยคุยโทรศัพท์กัน
อืม
แต่อยู่ดีเขาเปี้ยงโทรมาพี่ก็อ้าวมีอะไรแล้วเขาโทรมาบอกพี่อั๋นซินดี้ต้องขออนุญาตโทรมาเพื่อที่จะพูดอธิบายเรื่องนี้ แล้วเขาก็อธิบายเรื่องนี้ว่าไม่ควรทำเพราะ มันละเมิดสิทธินี้ในใจพี่อ่ะพี่รู้สึกว่าแบบ ในใจพี่นะ พี่รู้สึกว่าซินดี้ใจแคบจังเลย
อืม
อ่า
ในช่วงเวลาสั้นๆเฮ้ยใจแคบคิดเรื่องแบบนี้กับเด็กได้ยังไงเข้าใจป่ะแต่ในทางกลับกันแป๊บหนึ่งเท่านั้นเองพี่รู้สึกว่าไม่จริงคนใจแคบคือพี่
อ่า
พี่ต่างหากที่ใจแคบถึง ถึงไม่ใจกว้างพอที่จะทำความเข้าใจกับเรื่องนี้แล้วพี่ก็แบบในวูบวาบวูบวาบวูบวาบของตัวเองก็ฟังจนจบแล้วก็ ขอบขอบคุณซินดี้แล้วก็ลบ แล้วหลังจากนั้นก็เห็นซินดี้เดินหน้าพูดเรื่องพวกนี้ แล้วพี่ก็เข้าใจขึ้นมากๆโดยที่แบบ มันเป็นเรื่องมันเป็นมุมมุมหนึ่งซึ่งเราไม่เคย ไม่เคยคิดว่าเราต้องทำความเข้าใจอ่ะจนมันเกิดบางอย่างขึ้นแล้วเราพี่ไม่เคยมีลูกเข้าใจป่ะพี่ไม่ไปถ่ายกับลูกคนอื่นแน่นอน แต่พอมันมีพอมันเป็นลูกเราปุ๊บเราเผลอไปคิดว่าเขาเป็นของเรา เสมออย่างเงี้ย ในวัยหนึ่งวันหนึ่งมันคล้ายเหมือนเป็นของเราจับเขาแต่งตัวได้จับอะไรแต่ว่ามัน มันทำไม่ได้ทุกอย่างแค่นั้นเองพี่ก็เลยรู้สึกว่าเออประเด็นนี้เป็นเรื่องน่าสนใจพี่ก็เลยโพสต์แล้วก็พูด
หลังจากที่อ่านโพสต์ออกไปในโลกโซเชียลใน ไอ จี เนาะแล้วก็มีหลายคนเข้ามาชื่นชมเยอะมากกับว่าพี่อั๋นพูดได้ดีมากในมุมมองของคุณพ่อคนหนึ่งพี่อั๋นรู้สึกไงบ้าง
ก็ก็พูดจากใจจริงๆอ่ะก็พูดจากใจจริงๆอ่ะเพราะพี่พี่อั๋นพี่พี่พูดตรงพี่รำคาญดราม่าดราม่าที่ไม่ไม่สร้างสรรค์นะฮะแต่หลายๆดราม่าก็สร้างประโยชน์ให้กับโลกได้นะครับเพราะว่าดราม่า มันก็เป็นพลังขับเคลื่อนบางอย่างเหมือนกันนะครับ แต่ว่าดราม่าที่สร้างความเกลียดชังดราม่าที่เกินกว่าเหตุเงี้ยพี่รำคาญแค่นั้นไม่มีอะไรมากกว่านั้น แล้วก็เหมือนดราม่าที่เกินกว่าเหตุมักจะเป็นเกิดจากคนที่ว่างเกินกว่า เกินเกินไปเปล่าไม่รู้เหมือนกัน ก็ พี่อั๋นแค่คิดว่าเราควรหาแก่นให้เจอ แล้วก็โฟกัสที่แก่นเหมือนกันกับเรื่องความขัดแย้งใดๆทั้งปวงในโลก ความคิดเห็นใดๆก็ตามในโลกทุกวันนี้หลายครั้งอะที่เราเห็นเขาทะเลาะกันอะพี่ว่ามัน ทะเลาะกันด้วย ทะเลาะกันด้วยเขาเรียกว่าอะไรอะวาทกรรมเข้าใจป่ะ แต่ไม่ได้ทะเลาะกันด้วยดราม่า แล้วก็ หาแก่นไม่เจอ อืมอย่างเช่นแบบอาจจะทะเลาะกันด้วยเรื่องนี้อันนี้คือแก่นนะสุดท้ายทะเลาะกันใหญ่โตเลยด้วยเรื่องอื่น ทั้งทั้งที่ลืมไปแล้วว่าตอนทะเลาะกันเริ่มต้นทะเลาะกันเรื่องอะไรจนบางทีทะเลาะทะเลาะทะเลาะจนแบบ นี่เราทะเลาะกันเรื่องอะไรอยู่อ่ะเงี้ยพี่รู้สึกว่า มันเป็นโลกของการหลงประเด็นกันเยอะมาก อืมก็แค่นั้นเองพี่รู้สึกว่าเรื่องนี้ก็เรียนรู้กันว่า เวลาจะพูดอะไรก็จับแก่นให้เจอแค่นั้น
เรื่องของการจัดการกับเหล่าดราม่าเหล่านี้พี่อั๋นมีข้อแนะนำอะไรไหม
อืมถ้ามันเป็นเรื่องของพี่เองส่วนใหญ่พี่อธิบายนะ พี่ก็จะพยายามใช้เวลาในการตอบคำถามกับการอธิบาย คอมเมนต์ที่พี่เห็นว่าพี่ยังควรอธิบายนะครับแต่ถ้ามันเป็นเรื่องที่พี่คิดว่าพี่ไม่ควรอธิบายกับบางคนที่พี่เห็นว่าโอ้คนนี้ไม่มีประโยชน์เลยเสียเวลามากหรือลองลองได้ให้โอกาสในการอธิบายแล้วค้นพบว่า ศูนย์เปล่าพี่ก็หยุดแต่ถ้าบางคนที่พี่รู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้คุยได้ว่ะ พี่ตั้งใจคุย อืมเพราะพี่ก็อยากเรียนรู้เพราะว่าบางทีอาจจะเป็นเราก็ได้นะที่ใจแคบใช่ปะแต่เผลอคิดไปเองว่าฉันใจกว้าง หรืออาจจะเป็นเราที่ผิด แต่เผลอคิดไปเองว่าถูกอะไรอย่างเงี้ยก็ก็พยายามพยายามเป็นคนแบบนั้นอยู่อะพยายามเป็นคนที่ พิจารณาตัวเองก่อนว่าหรือฉันผิดหวะเริ่มต้นอย่างนี้ก่อน
ทบทวนกับตัวเองก่อนเนาะโอเคครับขอบคุณพี่อั๋นค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ